3 ปัญหายอดฮิตที่นักศึกษาจะต้องเจอในการทำงานวิจัย หลายคนเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ย ปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงเหรอ พี่ปูจะบอกให้ว่า ถ้าไม่เจอไม่รู้ตัวหรอกค่ะ อันแรกที่เจอเสมอเลยคือชอบคัดลอกงานวิจัยคนอื่น ไปลอกมาทำไม <laughs> ถามพี่ พี่ก็ลอกเสมอแล้วค่ะ แต่ว่าอันที่พี่ปูลอกอ่ะ พี่ปูไม่เคยเอาส่งอาจารย์ พี่ลอกไว้อ่ะ แล้วเสร็จอ่ะ พี่ก็อ่านแล้วพี่ก็ทำใหม่ พี่ก็อ่านแล้วพี่ก็ทำใหม่ ลอกอ่านแล้วทำใหม่ แล้วที่สำคัญคือไม่ว่าของใครก็ตามอ่ะ พี่ปูจะใส่ reference ให้เขาเสมอ เพื่อให้เครดิตเขา และที่สำคัญคือจรรยาบรรณของนักวิจัยคือเอาของใครมาใส่ของคนนั้น อันที่สองก็คือที่เจอเสมอเลยว่า เราจะรอให้อาจารย์คอมเมนต์งานของเรา รอทำไมเหรอคะ เพราะเราคิดเองไม่เป็นนะสิ จริงๆแล้วอ่ะในมุมพี่ปูอ่ะถ้าอาจารย์ไม่ดูให้อ่ะพี่ปูจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้รู้ว่าจะโมงานตัวเองยังไง อย่างเช่นว่าอาจารย์คนนี้ไม่ดู พี่ก็จะไปหารุ่นพี่ว่าที่มีประสบการณ์แล้วเคยอยู่กับอาจารย์ที่ปรึกษาคนนี้ที่เขาจบแล้วด้วยนะ พี่ดูให้หน่อยอาจารย์คอมเมนต์ว่ายังไง พี่ก็จะไปนั่งคุยกับเขาแล้วก็กินขนมกับพี่เหมือนแบบนัดกันคุยแบบสบายๆ หรืออีกอันนึงเทคนิคที่พี่ปูอ่ะใช้เสมอคือพี่แปลงตัวเป็นอาจารย์ แล้วดูสิว่าแต่เราต้องไม่เอาความเป็นเราอะไปใส่นะใน moment ที่เรา acting เป็นอาจารย์นะ พี่ก็จะแบบ เอ๊ะ ถ้าพี่เป็นอาจารย์เนี่ยงานแบบนี้พี่จะอ่านไหม พี่ก็ไม่อ่าน ไม่เรียบร้อย กันหน้ากันหลังก็ไม่โอเค คำผิดคำถูกคือแบบ ถ้ากูเป็นอาจารย์เนี่ย กูจะเฟี้ยงงานของมึงในทันที คือมันรู้สึกว่า แล้วถ้ามาเป็นเรา เราก็ต้องดูแบบตรงไปตรงมา เออว่ะ มันก็จริงอย่างที่อาจารย์เขาพูด ถ้าเราเป็นอาจารย์งานแบบนี้เราก็ไม่เอาเหมือนกันดังนั้นเราก็จะรู้ทันทีว่า เราต้องทำงานให้เรียบร้อย ทำงานให้ตกผลึก ไม่ต้องรออาจารย์คอมเมนต์ พออาจารย์คอมเมนต์น่ะ สิ่งที่อาจารย์จะคอมเมนต์ก็คือ เติมมานิดนิด เติมมานู้นหน่อย ใช้เวลาน้อย แล้วเราก็จะไปต่อได้ไกล แล้วก็ไปได้ไวกว่าเพื่อน อีกนิสัยหนึ่งที่เป็นเสมอเลยคือ ไม่ใช่คุณไม่เป็น พี่ปูก็เป็น คือพี่ปูชอบรอให้ถึงกำหนดส่งแล้วพี่ค่อยทำ งานมันร้อนน่ะนึกออกปะ บางทีแบบอุ๊ยอาจารย์จับปุ๊บ มันเหมือนเพิ่งออกจากปรินเตอร์อะเพิ่งไปซีล็อกเสร็จอาจารย์จับว้าวเฟียงทิ้งเลย ก็จริงๆมันร้อนนะ เพราะว่าพอออกพี่เคยเป็น คืองานมันก็ร้อนอะมันไม่ได้เตรียมอะไรไว้ก่อนเลย มาถึงก็อาจารย์จะดู3ชุดอ่ะ 1 2 3 ซีล็อกอยู่หน้าห้องอาจารย์แล้ววิ่งเอาไปให้อาจารย์ดูมันจะถึงเวลานัด สมมตินัดบ่ายโมงไปถึงมหาลัยเที่ยง แล้วก็ไปถึงร้านซีล็อก พี่ขอ3ชุด4ชุด ไปถึงปุ๊บคิวก็ยาวเหยียด แล้วก็ต้องไปยืนรอ พอซีล็อกเสร็จ เอาอีก 5 นาทีแม่งจะเจออาจารย์วิ่งลงลงลงเอาไปส่งอาจารย์ปุ๊บ เฮ้ยมันยังร้อนอยู่เลยอาจารย์บอกหนูเพิ่งซีล็อกเมื่อกี้ถามว่าอายไหมพี่ก็อายพี่ก็ตัวม้วนเลย พี่ก็เป็นแบบนี้เสมอเลย ฉะนั้นเวลาทำอะไรอ่ะให้ plan ไว้ล่วงหน้าก่อน เหมือนสมมติเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องเจออาจารย์ทั้งหมด 3 คน ซีล็อกไว้ก่อนตั้งแต่กลางคืน หรือปริ้นไว้เลย 3 ชุดอะไรอย่างเงี้ยทำงานแบบสบายๆ มันก็จะไม่เหนื่อยไม่โลกนะคะดังนั้นเนี่ยแหละค่ะคือ 3 เทคนิคที่ไม่ควรมีอยู่ในตัวเป็น 3 เทคนิคที่ต้องแก้ในทันทีนะคะดังนั้นถ้าใครอยาก ได้เทคนิคดีๆ โดนๆ ทั้งเทคนิคไม่ดีและเทคนิคดีก็ inbox มาหรือ Line @researcherth ไปแล้ว bye bye.